จาก อี พี ที่แล้วนะครับที่เราไปกินกาแฟกัน อี พี นี้เราจะพาไปช้อปปิ้งที่ LaLaport Kadoma outlet เปิดใหม่ประมาณ หนึ่ง ปีของเมืองโอซาก้านะครับ สามารถเดินทางได้ง่ายๆจากใจกลางเมืองไม่เกิน สี่สิบ นาที ที่นี่มีของขายเยอะหลากหลายแบรนด์ และเดินในร่มครับ ไม่ต้องตากแดดตากฝน รวมไปถึงยังมีของกินมากมายด้วยครับ มาที่นี่เรียกได้ว่าครบทุกอย่างเลย ตามไปชมกันนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง เอาล่ะคุณเอ๋ ตอนนี้เราอยู่ที่
คาโดมาชิ station ค่ะ
โดยที่เราจะหาทางไป LaLaport Kadoma
ใช่
เป็น outlet ที่เพิ่งเปิดได้สักปีหนึ่งอะเนาะ
อืม
ประมาณนั้น แต่นู่นนะป้ายป้าย outlet อยู่ทางโน้นที่รัก
เห็นแล้วเหรอ
นั่นป้าย เราจะเดินตามผู้คนหรือว่าเราจะไปคนเดียวแต่ฝนไม่ตกเดินได้มั้งโอ้จะลงบันไดไว้ตรงนี้ มีให้เลือกสองทางครับ ลงนี่แล้วเดินข้ามถนน ลองไปดูตรงนี้ก่อนสิ มีทางข้ามไหมโอ้นี่ไง ข้ามตรงนี้ ข้ามตรงนี้แล้วก็เดินลัดตามช่องอะไปนู่น ไปโผล่ทางเดียวกับเขาตรงนู้น
อ๋อโอเค
ป่ะ
ไอ้ตรงนู้นดูน่าสนใจเนาะ
ป่ะ เมื่อกี้ลืมถ่ายเลย เราเดินข้ามถนนมานะครับ แล้วก็เข้ามาในตรอกเล็ก ๆ มันก็จะลัดมาโผล่ตรงทางเดียวกันกับที่เขาเดินลงบันไดมา
อ่าก็เลือกเอาว่าจะลงบันได
ใช่
ธรรมดาหรือบันไดเลื่อน
ใช่
เราคิดว่าเราน่าจะมาถูกแหละ เพราะแต่ละคนถือถุงช้อปปิ้งกลับมากันหมดเลย
ใช่อุ้ยดอกนี้สวยจังเนี่ย
เออ
สีชมพู เนี่ยฮะ ถ้าเกิดเมื่อกี้เราเดินลงมาตรงนี้ มันก็จะโผล่เลย นี่บันได เนี่ยดอกนี้สวยจัง เรียกต้นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย สวย วัชพืชหรือเปล่าเนี่ย สวยเนาะไปไปกันต่อ ทางเดินนะครับ ถ้าวันฝนตกมันก็จะไม่มีร่มอะเนาะ
ใช่
ก็ยากหน่อย
โชคดีวันนี้ก็วันฝนตกนะ แต่ตอนนี้มันสงบแล้ว
แล้วอากาศก็ดีมาก
อืม
เย็นสบายสุดๆเลย ดอกไม้สวย ให้ดูดอกไม้ริมทางฮะ เนี่ยสวยเนาะ ยังกระดอกคาโมไมล์อ่ะ เนี่ยอืมไม่ไม่รู้ดอกอะไร
เหรอ เออ สวย
ที่รัก
เออ ขากลับไหมล่ะ
ที่รักร้านเนื้อย่าง
ก็เดี๋ยวซื้อของเสร็จก็แวะกินแล้วก็ค่อยกลับบ้าน
ขอดูรีวิวก่อน
โอเค ยากินิกุมัตสึดะ
เดี๋ยวเราต้อง เช็ครีวิวก่อนนะฮะ ตอนนี้คือสะดวกขึ้นทำให้เรามั่นใจที่จะกินร้านแบบที่เราไม่คุ้นเคยอ่ะ
อ่ะฮะ ไม่รู้มีบุฟเฟ่ต์ไหม หรืออาจจะเป็นแบบ à la carte
เออ อาจจะเป็น à la carte ก็ได้ แต่ว่าตอนนี้ทำไมรู้สึกว่ามันสบายอ่ะ มันเสื้อกันหนาวไม่ต้องใส่ สบายสบาย ไม่เหนียวตัวแห้งๆ ดีจังเลย ไปกันครับ อ่ะ พอเดินมาถึงแยกนะครับ มันจะมีทางลง เป็นทางแบบลอดข้างใต้แยกใต้ดินไป
ใต้ดิน อืม
อย่างนี้เลย ใหญ่เบ้อเริ่มเทิม แล้วก็ค่อยๆไป แล้วก็ไปขึ้นฝั่งนู้นก็ถึงเลยครับ ใกล้ๆ ใกล้มากๆ ถึงแล้ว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  LaLaport Kadoma นั่นเอง
ที่จอดรถเยอะมากอ่ะ คือมีทั้งลานจอดแล้วก็อาคารจอดรถ ซึ่งแบบหลายชั้นเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ เยอะมาก
อืม
แต่ตัวตัว outlet มีหน่อยเดียว
เออ <laughs> เอาไว้พนักงานมาจอดไง
อ่ะ เออ ทางเดินด้านข้างนะ โอ้ย อากาศดี มันเป็นอากาศเย็นที่ไม่ได้หนาวมาก
อืม
สำหรับเดินออกกำลังกายก็จะมีเหงื่อนิดๆแต่ไม่ได้เดินออกอะไร เดินเที่ยวรู้สึกว่ามีเหงื่อนิดๆ แต่ถ้าถ้าถ้าหนาวกว่านี้สักหน่อยนึง แล้วเดินไม่มีเหงื่อนี่จะดีมากเลย <laughs> ได้อย่างก็เสียอย่างอะเนาะไปไปกัน เนี่ยฮะ ถึงละ วันนี้ฝนมันตกอะเนาะ เราก็เลย plan มาเป็นอย่างนี้ จริงๆการเที่ยวตาม plan มันก็ดีแหละ แต่ว่าต้องดูสภาพอากาศด้วยเนาะ
อืม
เราก็สลับวันไปสลับวันมาแหละ แต่ว่าโชคดีก็ก็จะไม่เจอฝนตามพยากรณ์
<laughs>
แต่ถ้าโชคไม่ดีก็อาจจะแบบอากาศไม่ดีอย่างที่คิด การท่องเที่ยวนี่มันก็สำคัญกับสภาพอากาศด้วยนะ
อืม
เพราะฉะนั้นใครจะเที่ยวก็ลองดูตามสภาพอากาศก็ได้ครับ
อืม
คือจัดโปรแกรมมาแหละ แล้วก็ลองแบบว่า อันนี้มันสามารถย้ายวันได้อะไรเงี้ย เข้ามาข้างในแล้ว คนเยอะเลย
ชาร์จแอปพลิเคชันคืออะไร
อืม อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ของเยอะนะ ของกินก็เยอะ
มูจิเหรอ เป็นมูจิทั้งหมดเลยเหรอ
อืม น่าจะมูจินี่มีของกินด้วยนะมูจิ
ช็อปใหญ่มากเลย
คือเราไม่รู้ว่าเขาลุมอะไรกันครับแบบดูขายดีมาก ขายแบบสงสัยอ๋อ ดูเป็นแบบสุกี้ชาบูเนาะเป็นเนื้อที่สไลด์แล้วว่า
โอ้
ซื้อไปพร้อมที่จะแบบเอาไปทำได้เลยเนี่ยไง เต็มเลยอะ
เราต้องซื้อหม้อต้มใหม่ไหม
<laughs> เอางั้นเลยเหรอ
หม้อต้มเตาปิ้งย่างอะไรเงี้ย
เออ อ่ะ โอ้ของเยอะหลากหลาย โอ้โห เวลาทำไงจะพอเนี่ย โอเค มันก็คนเยอะมากเลย
อืมใช่มันเป็นวันหยุดนะวันอาทิตย์
แต่มันก็ดีอย่างหนึ่งคือเวลาเราเลือกของมันไม่เหงาเว้ย ไม่แบบพนักงานไม่จ้องเราไง เออไปะเดี๋ยวเราไปดูกันโคลัมเบียก่อนเลย นี่นี่รองเท้าลดราคา สามสิบถึงห้าสิบ อืม ไปดูหมวกสิ โอ้นี่เหมือนของเรา เราซื้อรอบที่แล้ว หมวกโคลัมเบีย สวยดีอ่ะ หืมกางเกง สีสันสดใส ลด สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นของใหม่นะไม่รู้ ไม่รู้ราคา ออกมาจากโคลัมเบียแล้วครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปร้านนี้
เรา
ร้านที่มีเครื่องหมายถูกนั่นเอง
ยังก็แจกฟรีอ่ะ
เออ อย่างก็แจกฟรีอะคนแม่งโคตรเยอะเลย แต่ดูจะมีแบบว่า ไอ้นี่น้อยลงเนาะ โอ้ สุดยอดครับ การต้อนรับของเขา
พนักงานอมไมโครโฟนก่อนออกจากบ้าน
<laughs> น่าจะได้ค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มแบบพวกค่ายาแก้เส้นเสียงอักเสบอย่างเงี้ย เฮ้ย นี่ราคาดี โอ้ไม่ดีหรอก เจ็ดพันเก้า คุณ
อืม
อันนี้สีดำขาว อ่ะ sorry ราคาเท่ากับเมื่อวานเนี่ย แต่ว่าเสื้อผ้าเขาเยอะเนาะ สีขาวก็สวยดี ของเยอะแต่ Air Force One ราคาหมื่นหก เอาจริงๆมันก็เหมือนกันกับที่นู่นเลยนะ ร้านที่เราไปเมื่อวานเนี่ย คล้ายๆกันเลย แต่โดยมากในนี้คนญี่ปุ่นทั้งนี้ เมื่อกี้เมียว่าไงนะฮะ
ฮะทำไมไม่ได้
ก็มันไม่ได้ให้ทำไงอะ พยายามแล้ว <laughs> พยายามไม่ได้แล้ว โอ้ยขอดูโอ๊กเล่ก่อนได้ไหม
ไปเลย
อ่ะไปดูโอ๊กเล่กัน นี่โอ้ นี่มันทางของชาย ลดสิบเปอร์เซ็นต์ว่ะ ลดกี่เปอร์เซ็นต์นะ
เนี่ยสอง item
สอง item ลดสิบเปอร์เซ็นต์
ซื้อสอง item ลดสิบเปอร์เซ็นต์
ลดแค่สิบเปอร์เซ็นต์เองทำไมคนเต็มร้านเลยวะ
ใช่แต่ เออแต่ทำไมคนเต็มร้านเลย
เออ
มันมีโซนเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยไง
อ๋อ เออ ไปดูไหมล่ะ
โหมันเป็นหมวกค่ะ
เออ แว่นอะไรพวกเนี้ย เมื่อกี้ออกมาแล้วครับ จากโอ๊กเล่ไม่ได้เลยเลย เดี๋ยวจะไปดูคร็อกกัน ค่ะ ร้านนี้ นี่ทรงนี้บ้านเรายังไม่มีนะ ดูทรงนี้ในร้านบ้านเราไม่มี ทรงทุเรียน ทุเรียนเมืองจันทร์ฮะ แรงบันดาลใจมาจากทุเรียน
<laughs> น้องหมอน
เนี่ย เรียกอะไรเรียกมีชื่อเล่นว่าน้องหมอน
<laughs> ไม่ทำสีทองมาวะ
อันนี้ก็ใกล้เคียงนะ <laughs> ถ้าสีเขียวนี่ใช่เลย
เมื่อวานนี้เท่าไหร่อ่ะ
เมื่อวานนี้ก็อยู่ประมาณหมื่นหมื่นเก้าเก้าเก้า
อืม
เอออันนี้ก็
แต่มันไม่ใช่สีนี้ไหม
ใช่ มันไม่ใช่ มันเป็นสีขาวล้วน ซึ่งก็ชอบอยู่ แต่อันนี้มันสีเทา ก็โอเคนะ ถ้ามันราคานี้ก็น่าซื้อ เดี๋ยวลองลองลองสวมดูก่อน เพราะว่าไอตัวทางโน้นหมื่นแปด มันสวยนะ แต่ไม่ไหว แพงไปหน่อย ก็สรุปว่าไม่ได้ของ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม เลือกไปเรื่อยๆฮะ ตังค์ยังอยู่ในกระเป๋า
จะอยู่อย่างเงี้ยไปตลอดกลับบ้าน
เออ แต่มันสวยแต่ราคามันสูงไงพวกเนี้ย
โอ้ อันนี้เป็นดิสนีย์เหรอนี่
พวกเนี้ยมันสูง เออ ใช่ ลองไหมล่ะ
ไม่
เจ็ดพันเก้าเอง เอ้ยเจ็ดพันสี่อันเนี้ยราคาดีเลย แต่เขาก็หัวมันบีบ อืม คือสังเกตเท่าที่สังเกตดูของเขาลดเหมือนกันหมด เหมือนกันเกือบทุกสาขาเลยนะครับ สาขาตามเอาเลทอ่ะ คือเหมือนลดก็เอามาลดพร้อมกันแบบเหมือนเหมือนกันหมดเลย ก็เดี๋ยวไปดูร้านอื่นต่อครับ ไปกัน อ้าวเราตัดสินใจว่าเราจะเดินย้อนสอนเขา เราก็ไปทางนี้กัน คือคนส่วนใหญ่เขาเดินสวนเราไป
แต่ตอนนี้เขาไปทางนู้นกันเยอะเลยนะ
อ้าว ทำไมอย่างนั้นล่ะ คือของเยอะครับ
แต่ไม่ค่อยลดราคาเนาะ
เออ ดูเหมือนไม่ค่อยลดราคา คือบางชิ้นก็ถูกแหละ แต่บางชิ้นก็ก็นั่นแหละ ราคาสูงหน่อย ไนกี้ผ่านไปแล้ว อาดิดาสผ่านไปแล้ว อ่ะ รีบอกจะมาไหมไปดูกัน อ่ะเดี๋ยวไปดูแบรนด์นี้บ้าง เฮอร์รี่ เราเคย เราเคย เราเรามีกางเกงว่ายน้ำอยู่ เดี๋ยวลองไปดูที่เขาขายเท่าไหร่ บ่ได้ บ่ได้แต่ราคาดีอยู่นะ ราคาโอเคเลย
ไม่มีไซส์
แต่ไม่มีไซส์
จบค่ะ
จบข่าว ไป ผ่านไป ไปดูอย่างอื่นต่อ โอ้แต่ผ้าเขาน่าใส่เนาะ เสื้อสีขาวเมื่อกี้
อืม
กับกางเกงก็น่าใส่
ไปทำตัวให้ผอมก่อนอีก
เนี่ยเราเป็นอะไรกับไอ้นี่ไม่รู้ ไอ้ตัวกิมบอลเนี่ย เดี๋ยวสูงเดี๋ยวต่ำ <laughs> ตั้งยกขึ้นมาถ้าไม่เล็งดีๆนี่แม่งยากเลย
ยังทะเลาะกันอยู่เหรอ
เออ ก็ได้ใช้อยู่ไม่กี่ทริปเอง อ่ะ ไปเดินดูกันต่อ เดี๋ยวสนใจ อะไรน่าสนใจเดี๋ยวจะพาไปดูครับ เฟอร์ล่า ไปเราเจอ New Balance วิ่งลื่น ไปเราเจอ New Balance ไปดูกัน
ไหน
เนี่ย แต่เมื่อวานมีมีหลายคู่กันนะ หลายหลายรุ่น ราคาโอเคนะ หมื่นสอง คุณน่ารักดี แต่คุณไม่น่าใส่ได้แล้วมันบีบ ไปดูสิครับ เก้าศูนย์หกศูนย์ เก้าศูนย์หกศูนย์ มีแต่ลายแบบเนี้ย มีแต่สีแบบเนี้ย หมื่นแปด ไม่มีสีอื่นเลยเว้ย เก้าเก้าศูนย์ นี่ไง สองหมื่นเจ็ด ถูกกว่าไหม
ห้าสามศูนย์อุ้ยปกติมันเก้าพันเองเก้าพันเก้าหนึ่ง
ขึ้นแล้วมั้ง อยากลอง แต่มีแต่สีดำอ่ะ
เก้าเก้าศูนย์ที่คุณลองอะเหรอ
อืม แต่นี้ V ไหนก็ไม่รู้เนี่ย V ห้า
วี ห้าแปลว่า
V มันมีหลาย V มี V หนึ่ง V สอง V สาม V หก V
แล้วคู่ที่คุณลองเมื่อกี้ V อะไร
V หก
อ๋อ
V หกก็เป็นตัวฮิตอะนะ
อ่า
อืม
แต่นี้ราคาถูกกว่าอีกมากเลยอ่ะ
มาก
หมื่นเยน
อืม อาจจะไม่ใช่ ยู เอส เอ ป่ะ ยู เอส นะ ข้างหลัง ตรงตรงส้นเท้า ข้างหลังส้นเท้า
Made in China
อืม อืม ไม่ใช่ Made in ยูเอส
โอ้ย Made in ยู
นะเออ
เอส เอจ้า
อืม เป็น Made in ยู เอส
อ้าวถูกกว่าดิ
อืม
ลองไหมล่ะ
อาจจะมีไม่กี่คู่เดี๋ยวลองดู
อืม
อ่ะ New Balance ก็ไม่มีไซส์นะฮะ คือพยายามจะจะจะใส่ให้ได้ก็ไม่ได้เหมือนเดิม <laughs> ยันแล้ว อันนี้กอล์ฟ Samsonite จะมี Reebok ไหมที่นี่อ่ะ
นั่นสิทำไมดู
อันนี้ Vans เอบีซี
ดูดู
Mart เออ เราดูเอ
ดู
บี ซี เนี่ย
ดู Reebok ไม่ค่อยไอ้นี่เลยเนาะ
หืม
ไม่ค่อยเข้าร่วมหรือเปล่า
เออ นั่นดิ Vans cushion มีไหม เราดูของช่องอะไรอะ Sneaker On Site เขาบอกเขาชอบมากเลย เออ ดูจะนิ่มดีอะ ดูดีดูดี อ่ะ ออกมาจาก เอ บี ซี Mart น้อยๆ ระดับมันมาอยู่ที่นี่มันควรจะเป็น Grand State นะ จริงๆนะเนาะ
เขาได้พื้นที่มาแค่นี้
เออ Under Armour ไหมเขาให้บัตรอะไรวะลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
いや、そういうこともあろうか。
ก็มีแบรนด์ที่เราไม่รู้จักเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แบรนด์ที่เราไม่รู้จักอะเนาะก็เยอะเหมือนกัน เราไม่รู้จักทุกแบรนด์หรอกจริงๆแล้ว
เออ
มันไม่ใช่แบรนด์ไทยด้วยอะไม่ใช่แบรนด์ที่ที่แบบเมืองไทยมีอะก็ถือว่ามาเดินเล่นกันนะครับ ไปด้วยกัน สนุกดี โอ้มาที่นี่ไม่ค่อยเจอคนไทยนะเมื่อกี้เพิ่งได้ยินเสียงคนไทย เออแล้วโดยมากดูจะเป็นคนญี่ปุ่นเยอะกว่า เนาะ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าจะมีอะไรเพิ่ม เติม ภรรยาก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมเหมือนกันไปคุณคุณอะหิวไหม
ก็ตอนก็หิวอยู่นิดนึงไง
หิวคุณไหวไหมเขายังไม่ไม่หิว
ได้
ไปงั้นเดี๋ยวเราไปเดินดูอีกสักหน่อยก่อนครับ พอดีภรรยาเริ่มจะหิว
เริ่มหิวแล้ว
เพราะว่า
จริงๆ ตอนนี้อยู่บ้านต้องเริ่มกินเบรกนิดนึงไง
เออโหเขาต่อคิวทำอะไรกันมากิโตสฟิโลฟิโลฟี่คืออะไรวะฟิโลโซฟี่
ฟิโลโซ
บีมบีมเมกาแบรนด์แบรนด์ญี่ปุ่น เป็นที่นิยมในญี่ปุ่นนะครับแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นด้วยแหละ คนใส่กันเยอะ
แบรนด์ญี่ปุ่นแล้วก็เสื้อแบบทรงญี่ปุ่นญี่ปุ่นอ่ะ
ใช่ใช่
เป็นเอกลักษณ์มาก
เออโค้ชลดไหมไม่ลด
อุ้ยมีหกสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย
อะไรอ่ะ ไม่ใช้เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วอ่ะ
กระเป๋ามั้ง อืมไม่ใช่แนว
เออ
เดี๋ยวนี้นิยมถุงผ้าค่ะ
ใช่ใช่นิยมย่ามถุงผ้าอะไรก็ว่ากันไป กว้างมาก
อืม
ของหลากหลาย แต่ก็ยังกว้างใหญ่ไม่เท่าทางอะไรวะ ตรงที่เราไปอะคุณ
ที่ไหนไปเมื่อไหร่
ที่มีลานสกีอะ
อ๋อคาริอิซาวะเหรอ
เออคารุอิซาวะกว้างมากอ่ะไปเดี๋ยวไปดูกัน เอาล่ะ ขึ้นมาที่ชั้นสองแล้ว
เฮ้ยวนทางนี้ไหม
วนทางนี้ครับ
วนทาง
สาวกสายคีบสายจุ่ม เชิญได้ข้างหน้า โอ้โห เราคิดถึงน้องชายเราเลย น้องชายเราชอบมาก อ่ามีมีคนอยากอยากได้เตารีดครับ ไปดูเตารีดกัน แต่ว่ามันจะใช้ที่เมืองไทยไม่ได้เลยนะเนี่ย เครื่องวัดอุณหภูมิและความชื้น
อืมกับความชื้น
ของเสี่ยวมี่ก็มีบ้านเรา สำคัญคือซื้ออย่างนี้ไปเสียแล้วก็ไม่มีศูนย์
อืมจริง
อันนี้เป็นห้างเครื่องใช้ไฟฟ้านะ ก็ไปดูแล้ว ไปดูแล้วเมื่อกี้ เป็นแบบ ดู น่าใช้เนาะอันเล็กๆเนาะแต่ว่ามันก็ยากตรงที่มันใช้บ้านเราไม่ได้นะ
อืม ใช่เขาใช้แค่ไฟร้อยโวลต์อะ
อืม โอ้โห วัดอะไรนักหนาว่าจอเบอร์เริ่มเลยเนี่ย
ร้านนวดค่ะ
ร้านนวด
เออ
ร้านนวดญี่ปุ่น
ดีนะ
นวดแผนญี่ปุ่น อ่ะ ดูกันต่อ เยอะมากอะของเยอะมากๆ แน่นแน่น
ข้างชั้นสามดูจะไม่ใช่เป็นแบรนด์
อ่าอ่า
เบอร์ไวเนาะ
ใช่ใช่ อันนี้อะไรนะทามาย่าอะไรเนี่ยเนี่ยทามายูระ เออ ลองดูแบรนด์นี้ดีกว่า ราคาไม่แพงเว้ยเก้าร้อยเก้าสิบเยน เสื้อกันฝน เสื้อกั๊ก อ้าว ราคาโอเคอยู่ คือข้างบนนี่น่าจะเป็นแบบเหมือนแบบของใช้ คือข้างบนน่าจะเป็นเหมือนของใช้เนาะ แล้วก็เสื้อผ้าแบรนด์แบบไม่รู้จักเลยอะ เนี่ย ร้านหนังสือด้วย
กล่องเพลงเหรอ
เออ ดูแบบเสริมปัญญาสร้างความรู้มากเลยว่ะ สร้างเสริมประสบการณ์มาก food court ใช่ไหมครับ เขาเรียกว่า
ใช่
food terrace อุ้ย มีเนื้อสเต็ก ของกินหลากหลายนะ โอ้ มิกกี้ อ้าว นี่ราเมง เมงแบบแถวยาวขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
ก็ดูดีแล้วดูน่ากินพันสามเริ่มพันเยน โอ้ร้านนี้ก็ดูดี ร้านนี้เก้าร้อยห้าสิบ ดูดีเลยอะรูปดูดีเลย
<laughs> อุ๊ยมีร้านราเมงแบบติดติดกันตั้งหลายร้าน
เออราเมงเยอะมาก
อันนี้อันนี้เหมือนอะไรนะที่เป็นน้ำซุปแกงกะหรี่อะคุณ
เออเออเออ
เราเคยกินที่ศรีราชาใช่ไหม
อืม อันนี้เป็นแบบเทนด้ง อืม ดูรูปเจ้าของเขาก็ดูน่ากินแล้วอะดู
<laughs> ขลัง
ดูแบบมีเรื่องราวเนาะ อันนี้เป็นข้าวเหมือนแบบสกายลาร์กบ้านเรามาก่อนอะ อันนี้ เฮ้ยเนี่ยโอมูไรซ์
อืม
โอ้ร้านนี้ไฮไลท์เลยอะ เนื้อดูดีมากมีตู้แบบ ตู้แช่เนื้อด้วย อืม
อันนี้เหมือนโรสลีฟไหม
ใช่ ไม่ ไหน เออ น่าจะใช่ พันสองร้อย นี่ no beef no life Mos Burger อันนี้เป็นเคยตั้งความหวังว่าจะกินนะกรุงเทพก็มีด้วยว่ะ อันนี้ก็โซบะ ส่วนอันนี้
ข้าวหน้าเนื้อ
เหรอ
อ่ามีมีทั้งูบีฟทาง
ซ ตาดอนยะ มีไก่ทอด บิฟทัง อันนี้ก็เป็นข้าวด้ง หน้าปูหน้าอะไรก็ว่ากันไปฮะ เออ
อันนี้ป่ะที่เขาแบบนิยมกินกันอะ
ปลาไหลก็ไข่
เออ
เออ อันนี้ข้าวกับปลาน้อยเนี่ย ทูน่าสับกับปลาน้อย
มานั่งติวหนังสือกันเหมือนกันนะ
ใช่ ด้านนี้จะเป็นบีบิมบับนะ อาหารเกาหลี
ยังไม่มีร้านอาหารไทยเลยอะค่ะ
เออ มาเปิดไหม
เรามาขายข้าวแกงส้มตำกันไหม
มีคนกินไหมก่อน
นี่นี่ ล็อกนี้ยังว่างอยู่
เออ ลองนี้ว่างเว้ย คุณ มา
ฮะ
<laughs> เอ้ยอันนี้ดูน่ากินจัง
ยากิโซบะอยากจะลองไหม
อืม
แต่เดี๋ยวเราจะลงไปกินชาบูนะ
ใช่ใช่ โอ้ราดหน้าราดหน้า มีหมัดโตฟู เออไข่ไข่นั่นน่ากินเนาะข้าวผัดกับไอเนี่ยไข่ขาวๆอ่ะ
เออมันคืออะไร
พันสามร้อยห้าสิบเยนอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน โอ้อันนี้เป็นสมูทตี้มั้งเนี่ย ลองไหม
ไม่ เดี๋ยวตัดกำลัง
โอเค
ลงไปกินบุฟเฟ่ต์ดีกว่า
อ่า ทั้งหมดก็หมดแต่เพียงเท่านี้ครับ กว้างขวาง ที่นั่งเยอะ
อืม
ไปกันต่อ อ้าว เดินจะครบรอบอีกแล้ว ก็เหมือนเป็นแบรนด์ local brand เนาะมั้ง
ส่วนใหญ่เป็นเสื้อผ้าผู้หญิงและเด็ก
อืม อืม ใช่ใช่ใช่ แต่ก็เดินได้นะเผื่อเดินดูแล้วก็ถูกใจก็น่าจะ โอ้ น่าจะถูกใจนะนี่
<laughs>
ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ดูเป็นแบบ local brand ดูเป็นแบบแบรนด์เด็กแบรนด์จริงมันเยอะอะมันมันมีทั้งแบบนี้ด้วยเนี่ยเนี่ยนี่นะอันนี้เหมือนเสื้อมือสองเลยอ่ะ ใช่ พอได้กลิ่นก็รู้เลย ก็พวกที่เขาซักมันจะกลิ่นเดียวกันหมดเลยว้ายโอเค เรามาดูทางนี้ low cost แบรนด์ญี่ปุ่นมันมีทุกห้างเลยเนี่ย สวยเลย โอ้ย อ่า แบรนด์ low cost นะฮะ ของเยอะอยู่นะเนี่ย แต่รู้สึกว่าเป็น shop เล็กนะ เพราะที่จริงเขามี shop ใหญ่กว่านี้อุปกรณ์เขาเยอะเนี่ยตะเกียงเอ่อกระติกน้ำแข็ง เตา เตาดูดีมากเลย แต่ราคาก็เอาเรื่องเหมือนกันนะฮะซื้อกลับบ้านเราก็น่ายากหน่อย เป็นยังไงกันบ้างครับ พาเดินเที่ยวสองชั้นบนแล้ว แต่เรายังมีชั้นล่างที่เป็นโซนร้านอาหารอีกโซนหนึ่งนะครับ ที่เรายังไม่ได้พาไป เดี๋ยวตามไปดูกันใน อี พี หน้านะครับ รับรองว่าน่ากินน่าเดินมากๆครับ ตามไปดูกันนะครับ เนื้ออย่างนี้เลย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ